สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่บิ๊กก้ากันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่บิ๊กจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็จะมาพูดคุยเรื่องรถแต่งนะครับ ว่าแต่งยังไงให้สวยและใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวพี่บิ๊กจะพาไปดูนะครับว่าวิธีการแต่งรถนะครับ ที่พี่บิ๊กแต่งให้ลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ว่าแต่งแบบไหนและใช้กันได้ระยะยาวๆ ปัญหาน้อยนะครับ ปัญหาเนี่ยอาจจะมีแต่น้อยนะครับ น้อยกว่าแต่งเกิน overload ที่ทางเราได้จัดไว้ให้นะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าแต่งแบบไหนนะครับ จะทำให้รถเราสึกหรอน้อย และก็สูญเสียน้อยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนะ แบบเจ้าคันนี้ก็ได้นะครับ แบบเจ้าคันนี้นี่นะครับ ลูกค้าพี่บิ๊กเอง พี่บิ๊กแนะนำนะครับ ก็พอดีลูกค้าเนี่ย request มาบอกพี่ครับ ผมซื้อเอาไว้ใช้งานนะครับ แต่อยากได้แต่งสวยๆด้วย พี่บิ๊กก็จะแนะนำให้ใส่ยางไซส์เพิ่มขึ้นมานะครับ นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ยางตัวนี้ก็จะเป็นยางสี่ห้านะครับ อันนี้ยางสี่ห้านะครับ อันนี้ยางห้าสิบ แต่ยางห้าสิบมันก็จะดูรถอาจจะสูงนิดนึงนะครับ มันก็จะอาจจะไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ยางสักสี่สิบห้านะครับ ยางไซส์นี้นะครับกำลังดีนะครับ นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้นะ พี่บิ๊กแนะนำให้ใส่ยางหนาๆแบบนี้นะ คันนี้โหลดหน้าสองนิ้วหลังสามนิ้ว ใส่ยางห้าสิบนะ ยางห้าสิบก็จะเป็นทรงประมาณนี้ อันนี้ก็คือทรงเอาไว้ใช้งานนะครับ ใช้งานได้จริง รถโหลดขนาดกำลังดีนะครับ นะครับ การที่เพลาเนี่ยจะยันเนี่ยก็น้อยนะนะครับ อันนี้จะยันน้อยหน่อยนะครับ แต่ถามว่ายันไหม มันก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าใช้งานจริงๆแล้ว ตรงนี้นะครับใช้งานได้เลยนี่เลยครับ เจ้าคันนี้เลยตัว X Series หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า คันนี้พี่บิ๊กตกแต่งนะครับ ใส่แม็กเวลนะครับ ดุมปั๊มน็อตสีแดง หล่อๆแบบนี้ ให้ดูกันชัดๆหน่อย จะทรงหน้าสองนิ้วหลังสามนิ้ว ใส่สตัดปรับเกลียว สามารถขึ้นลงได้ ด้านหลังโหลดสามนิ้ว ใส่ก้อนรอง พาไปดูก้อนรองก่อน นี่ครับ จะเตี้ยนิดนึงนะครับ ก็ลองสามนิ้วนี่ ท่อสแตนเลสทั้งใบนะครับ ท่อพี่บิ๊กก้านี่ เดินสแตนเลสทั้งใบจนถึงคอ รุ่น X Series นะครับก็จะใส่ชุดสเกิร์ตรอบคันพร้อมลายสติกเกอร์หล่อๆโหดๆแบบนี้มาเลยนะครับ นุ่มๆนี่ครับนี่ล้อจะล้นออกมาไม่เยอะมาก ประมาณนี้ คันนี้เป็นรถลูกค้าของ พี่บิ๊กเองนะครับน้องโจนะ เตรียมจะออกรถ คันนี้ก็แต่งเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับในโปรโมชั่นที่ออกรถกัน พาไปชมข้างในกันอีกนิดนึงนะครับในรุ่น X Series รุ่น X Series นะครับเบาะข้างในสีแดงขีบดำ เบาะสีดำขีบแดงนะครับสัญลักษณ์คำว่า X Series ต้องมี นะฮะ หน้าจอทัชสกรีน พวงมาลัยนะครับมีโลโก้สีแดง ขีบสีแดงที่คอนโซล ภายในตัว แผงประตูฝ้านะครับ ข้างบนเป็นสีดำหมด แบบนี้นะถึงจะเป็นรุ่น X Series นะครับ ก็ คันนี้ลูกค้าก็เน้นใช้งานนะครับพี่บิ๊กก็เลยใส่ Rocktech ให้และเดี๋ยวจะใส่ Max Liner ตามเข้ามาอีกทีหนึ่งแต่ว่าข้างนอกเนี่ย โหดมาก หล่อด้วย โปรโมชั่นนะครับออกรถใช้เงิน สี่หมื่นเก้าพัน ก็รถแต่งนะครับยังมีอีก เยอะเลยนะครับพอดีรถลงมาน้อยมากนะครับมีเจ้าของหมดแล้วนะครับถ้า ลูกค้านะครับท่านใด สนใจอยากจะทักสอบถามหาข้อมูลรายละเอียดวิธีการทำเอกสารกันก่อนก็ได้นะครับหรืออยากจะสอบถามว่ารถรุ่นนี้ได้นานไหมนะครับหรือว่าได้เมื่อไหร่แจ้งกันมาได้เลยนะครับติดต่อกันมาได้เลยศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สี่ ห้า หก แปด เจ็ดแล้วเดี๋ยวทางผมบิ๊กก้านะครับจะเป็นคนดูแลให้ทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยครับตั้งแต่เริ่มจองเริ่มทำไฟแนนซ์นะครับเตรียมส่งมอบนะครับแต่งอุปกรณ์พร้อมไปถึง ดูแลหลังการขายด้วยนะครับยังไงฝากอีกทีนะ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สี่ ห้า หก แปด เจ็ด ช่องบิ๊กก้าแต่งซิ่งนะถ้ายังไงฝากติดตามรับชมคลิปวิดีโอครั้งต่อไปกันด้วยนะครับสวัสดีครับ